สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องชั่งน้ำหนัก แบบกันน้ำนะครับ จะเป็นสแตนเลสทั้งชุดนะครับ ยี่ห้อ TIGER รุ่น TI ศูนย์ สอง SS นะครับ ก็เปิดเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ตัวเลขรันลงหน้าจอ ศูนย์ศูนย์ ปกตินะครับ กรณี เราต้องการหักค่าภาชนะนะครับ ระวังน้ำหนักภาชนะก่อนนะครับ เรากด TARE นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งไหนก็ได้ หนึ่งครั้ง เสร็จแล้วเราก็สามารถชั่งน้ำหนักจริง นะครับ เครื่องชั่งก็จะอ่านแต่น้ำหนักจริงนะครับ สิบกิโลนะครับ แต่ตรงนี้เป็นภาชนะนะครับ คราวนี้มันจะมีปุ่ม N ทับ G นะครับ เป็นปุ่มที่รวมน้ำหนักนะครับ ก๊อตนะครับ กับน้ำหนัก S นะครับ ที่หักภาชนะทั้งหมดนะครับ ก็คือจะเป็นน้ำหนักรวมให้เห็นนะครับ ว่าภาชนะเท่าไหร่ น้ำอ่านน้ำหนักจริงเท่าไหร่นะครับ แล้วรวมมาเป็น สิบสองกิโล ก็เราสามารถกดกลับมาให้ดูน้ำหนักจริงได้นะครับ อันนี้การใช้งานแบบหักค่าภาชนะนะครับ หลังจากเลิกใช้งานนะครับ ให้กดปุ่ม TARE คืนหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือจะเซตเป็นศูนย์นะครับ ปุ่มต่อไปก็คือเป็นปุ่ม zero นะครับ zero ก็คือเราจะใช้งานกรณีเครื่องชั่งหน้าจอไม่ลงศูนย์นะครับ อาจจะเช่นอาจจะโชว์เลขห้านะครับ หรือเลขหนึ่งแล้วแต่นะครับ ก็คือถ้าไม่ลงศูนย์เราก็กด zero เนี่ยหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อเซตให้หน้าจอเป็นศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับเป็นปุ่มปริ้นนะครับ อันนี้เราจะใช้งานต่อเมื่อเราต่อเข้าตัวคอมพิวเตอร์หรือปรินเตอร์นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะมี Serial Port ไอ สองสอง อยู่ใต้นี้นะครับ ก็คือมีการใช้งานเบื้องต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ